ถึงส้มแล้ว เปรี้ยวแล้ว หรอยแล้ว แกงส้มม่วง แต่ว่าปลาเลยแม่เอ้ย ชิมแล้วไม่หรอย ปลามันพันพรือ มันรสชาติไม่ดีแล้วอะ กลิ่นไม่ค่อยดีแล้ว ปลาพงซื้อมาตั้ง 130 ตัวนึง ตอนฉันซื้อนะ เหือกมันก็ยังแดงนะแม่ เหือกมันก็แดงอยู่ มีเลือดให้เรียบร้อย เลือดยังสดนี่ แลแต่พอแกงนึงไม่สดแล้ว เวลาซื้อต้องแลให้ดี ต้องแลตัวเหมือนกันว่าสดไม่สด แลตาเหมือนกันว่าตามันก้น ว่าตามันใส อันนี้ไม่รู้มันเอาเลือดปลาอะไรมาแต้ม แม่แลตะ นี่แหละเวรกรรมมีจริง ฉันเชื่อเลยแม่เออว่าเวรกรรมมีจริงนะ เนี่ยเหมือนที่เราเอาดินหัวปลวกไปใส่ในขี้ยางนั่นแหละ นี่ก็เหมือนเลย ไม่รู้เอาเลือดปลาอะไรมาใส่ในเลือดปลาพง เหมือนเราขายขี้ยางก้อน เราใส่ดินหัวปลวก นี่เวรกรรมมีจริง เห็นไหม ตามทันชาตินี้แหละ สังเกตได้ดีนะ แกงส้มแล้วแม่เออ แม่กินได้ไหม ตักข้าวกินได้ เสร็จแล้ว ไม่ค่อยหรอยเท่าใด แต่ว่าเนื้อมันจืด ไม่ทำอะไรแปลกๆ เปลี่ยนรสมั่งเรา คนแก่ๆ แล้วกินปลาดีแม่เอ้ย อย่าไปกินหมูกินอย่างอื่นนะ แม่กินได้เพแหละ แต่ว่าแกงส้มมันเบื่อแล้ว อีเปลี่ยนรส แม่อีเปลี่ยนรส เบื่อแกงส้ม น้ำชุบ แกงเท เปลี่ยนรสไปเต้นรถมือสองแล้วแม่ เที่ยวรถเก๋งว่าเที่ยวกระบะว่าเอาปิกอัพว่ารถตู้ ได้ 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 เดี๋ยววันหลังฉันทำให้หนูให้แค่นั้น พะแนง เออ มัสมั่นกันอร่อย ฉันก็ทำเป็นอยู่เท่านี้เลย ฉันก็เรียนรู้มาจากแม่เลย เดี๋ยวฉันทำอะไรแปลกๆ อะแม่ รุ่นลำใจกับหมูเชียนแล้ว กินกินไม่ได้ นู่น ลูกเขือข้างเรือนไปเก็บตะ เดี๋ยวฉันนี่เข้าสวนเดี๋ยวเรา แม่กินตะ แกงเสร็จแล้ว เดี๋ยวกูกินเองกูแหละ มึงไปไหนก็ไป แต่เดี๋ยวกูตักกินเองแหละ ไม่ต้องหวังเวิร์ด เดี๋ยวกูกินหมากสักกำ